มากันเถิดนางเอ๋ยเอ๋ยราแม่มา มาหรือมา แม่มา มาเถิดนะแม่มา มาหรือมา แม่มา มาเถิดแม่นุชน้องที่จะเป็นครองและให้น้องเป็นปี ต่อยตาลิดติดตอดน้ำแห้งน้ำหยอดที่ตรงลิ้นปีมาเถิดนะ แม่มา มาหรือมา แม่มา เต้นกำยำยา กันในนานี้เอ่ยเอ่ย เต้นกำยำยา กันในนานี้เอ่ย
กระจายอยู่ปลายนา แล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่ย ฝนกระจายอยู่ปลายนาแล้วน้องจะมาอย่างไรเอ่
ไป
ย
กันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลา แม่ไปไปหรือไป แม่ไป ไปชมนกกันที่ในป่าไปชมพฤกษากันที่ในไพรชมนกกันที่ในป่าไปชมพฤกษาอยู่ที่ในไพรไปดูชะนีผีภัย กันที่ในดงเอ่ยเอ่ยดงเอ่ยดูชะนีผีภัยกันที่ในดงเอ่ย
ไปกันเถิดได้เอ่ย เอ่ยลา
สัชชา
เฮ้ย
อ๋อ
น้อง ตามคนที่ชายนั้นไปเอ่ย
เอ่ยไปเอ่ย
น้องให้คิดจิกไหลตามคนที่ชายนั้นไปเอ่ย
เดินกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลา แม่เดินเดินหรือเดินแม่เดินก้าวเท้าแล้วขึ้นโคกเสียงโพละดกมันล้อเกิน ก้าวเท้าแล้วขึ้นโคกเสียงโพละดกมันล้อเกินจะพาน้องขึ้นท้องเนินเดินเล่นให้เพลินใจเอ่ยเอ่ยใจเอ่ยจะพาน้อง ขึ้นท้องเนินเดินเล่นให้เพลินใจเอ่ย
เดินกันเถิดนายเอ๋
จะไหวไหม
ยนะเดิน เดิน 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 อะไรวะเธอก็เรื่องเราเดินแล้วน้องจะเดินยังไงเอ่ยเอ่ยอะไรเอ่ยน้องจะรักเรื่องหกเรื่องเหินแล้วน้องจะเดินยังไงเอ่ย
รำกันเถิดนางเอ๋ย
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอ๋ยลา แม่รำรำไม่รำแม่รำใส่เสื้อเนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคำ ใส่เสื้อเนื้อดีแม่ห่มแต่สีดอกคำน้อยได้แน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ย เก่า น้อยได้แน่แม่ช่างรำแม่เชื่อระบำเก่าเอ่ย
รำกันเถิดนายเอ๋ย เอ๋ย
ชาชา
รำรำรำ
ชาชา
รำมา ต่างคนต่างรำกัน
เอ๋ยกันเลย
ต่างคนต่างรำกัน
ร่อนกันเถิดนางเอ๋ย เอ๋ยลา แม่ร่อนร่อนหรือร่อนแม่ร่อนชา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  ชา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 ร่อนหรือร่อนแม่ร่อน
โอ้ยผู้ใหญ่ โอ้ยตายแล้วผู้ใหญ่กำนัน
ชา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  ชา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  ร่อนหรือร่อนแม่ร่อนรูปร่างเหมือนนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อนรูปร่างเหมือนนางระบำแม่เอ๋ยช่างรำแม่คุณช่างร่อนอ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอ๋ย อ่อนแอนแขนอ่อนรูปร่างเหมือนมอนรำเอ๋ย
กันเถิดนายเอ๋ย
ชาชา ชาชา
โอ้ เดี๋ยว หัวหน้าตาดีๆดูที่ว่าเอวมันอยู่ตรงไหนวะ
ซ่อนรูปซ่อนรูป
อ๋อซ่อนรูป วัด
เอ๋ยบนเอ๋ย
นวลอ่อนเรื่อยแต่ลมบน น่ารักนะ เอาเลยค่ะนะคะ คู่เลย คู่เลยเหมาะสมกันจริงๆเลยคู่เนี้ย ไปก่อนเลยผู้อาวุโส
เชิญ
มาแล้วครับตอนนี้
ระวังเต็มปีกนะจ๊ะ
ไอเวียดลูกของกำนันวังพร้อมด้วยลูกน้อง
เฮ้ย น้องแพนอยู่ไหนวะ มีคนเยอะเลยอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย
พี่
นี่ไง เฮ้ย
ไอ้หนุ่มหน้าหล่อนี่มันมาเกี่ยวแฟนพี่ได้ไงเนี่ย
ไอ้หน้าจืดนี่ใครวะ ดูที่น่ะ มาใกล้ชิดผู้หญิงของกู เดี๋ยวมึงไม่ได้ตายดีแน่ โอ้โหผู้ใหญ่ เอาแล้ว โอ้โห กูฉันไม่ชอบการแต่งตัวผู้ใหญ่ซะแล้ว
พัฒนาหมู่บ้านดีแต่ไม่เคยพัฒนาการแต่งตัว
หมดรอบแล้วจ้า หมดแล้วนะทุกคน เก่งมากเลยขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณครับ